สวัสดีค่ะ ปิกกี้ที่ปรึกษาของการขายของบริษัท Perfect นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เคสนี้นะคะเป็นการซื้อขายออนไลน์นะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะทำการนะคะจองออนไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็ รีวิวนี้ก็จะเป็นรีวิวในการส่งมอบรถแบบนำรถนะคะ ขึ้นเทรลเลอร์นะคะ ไปส่งลูกค้าที่บ้านนะคะ เคสนี้ลูกค้าประกอบอาชีพเป็นข้าราชการนะคะ ออกรถนะคะได้โปรโมชั่นส่วนลดนะคะ สูงสุด สามหมื่น บาทนะคะ ตามโปรโมชั่นที่ทางร้านโฆษณาไว้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะปิกกี้จะเก็บภาพนะคะ บรรยากาศดีๆ การส่งมอบรถคันนี้นะคะ มาฝากนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะปิกก็ได้นำรถนะคะมาอยู่ที่ตรงบริเวณรอส่งขึ้นเทรลเลอร์นะคะค่ะ รถคันนี้นะคะจะออกเดินทางนะคะ ขึ้นเทรลเลอร์ ประมาณเที่ยงคืนของวันนี้นะคะ น่าจะถึงกำหนดการนะคะ น่าจะถึงลูกค้า ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองของวันที่เก้านะคะ รถรุ่นนี้นะคะ Toyota Revo Rocco เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้ตัวท็อปเลย เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพใหม่มาก สภาพดีมากนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่แล้วไม่สะดวกเดินทางมานะคะ อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาสามารถ ซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์กับทางบริษัท Perfect เราได้นะคะ ดูอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ลูกค้าซื้อออนไลน์ได้รับรถจริงนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ ปิ๊กจะ เก็บภาพสวยๆนะคะ ที่ลูกค้าได้รับรถแล้วมาลงเพจนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมหรือว่าเดี๋ยวจะมี ฝากนะคะช่องทางนะคะ YouTube นะคะของ เราด้วยนะคะ ชื่อช่อง
รถมือสอง
รถมือสอง A Class Perfect ค่ะนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวปิ๊กเองในการทำทำคลิปวิดีโอดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ